นะครับผมจะถ่ายทำ สมเด็จดำองค์นี้อีกทีหนึ่งนะครับที่นี่จะเอาให้หน้าจอเต็มเลยมันจะ ชัดเจนหรือเปล่านะครับ ดูไปก่อนนะครับ ผมว่าจะถ่ายให้มันเห็นเม็ดอย่างนี้นะเม็ดนี้นะเม็ดนะครับนี่ก็เม็ด ไอ้พวกนี้ก็เม็ดนี่ ให้ดู เม็ด อยู่หน้าตักอยู่นี่ก็เม็ดเขียวนะครับ เม็ดหยกเขียว หรือว่า เม็ดอะไรก็ดูเองนะครับ แต่มันมีแต่เม็ดนะครับเม็ดสวย สมเด็จองค์นี้ สุดยอดนะครับ เม็ดเขียวเยอะเม็ดเขียวเม็ดแดง สมเด็จยุคต้นต้นเลยนะครับ สมเด็จ ดำๆหายากนะครับ ดูด้านหน้าไปก่อนนะครับ ค่อยดูนะครับ ดูให้จบนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าเม็ดอะไรเป็นเม็ดอะไรนะครับ มีเม็ดสวยนะครับ เม็ดขาวๆเม็ดขาวใส อยู่ตรงหน้าตรง ขานี่ก็มีนะครับ เนี่ย เม็ดพระชุมกอใหญ่นะครับ นี่ ดูเม็ดทีครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูรอยกระเทาะออกยิ่งเห็นมันมีเม็ดเขียว นะครับดูด้านหลัง สวยงามจริงๆนะครับ เม็ดแร่ธาตุนะครับดูด้านหลังนะครับ สุดยอดเลย ดูใกล้ๆแห้งนะครับดูใกล้ สบายตาดีนะครับ สมเด็จดำองค์นี้ สุดยอดนะครับ ดูเม็ดนะครับ ถ่ายให้ดูเม็ด โทรศัพท์นี่ก็ไม่ชัดเจนเลย รูดหน้าจอของท่านดูเลยนะครับว่าสมเด็จองค์นี้ดำยังไงดำธรรมชาติ นะครับ ดำพงใบลาน หรือว่าบล็อกไม้เก่าๆเผารวมกันนะครับ ทำ คนเฒ่าคนแก่โบราณกล่าวขานกันมานะครับ สวยไหมครับ โอ้สุดยอดนะครับ เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลา ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ